โอ้ <laughs> ทำไมเมฆดำมืดอย่างนั้นครับนี่ ดูหนู ดำมืดเลยครับนี่ นี่เดินย่ำไว้ก่อน เกียร์ก็ตายเลย กลัวไม่ทัน <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็เก็บงานเดินย่ำไว้ครับนี่ รถบดไม่มาสักที เมื่อกี้ก็เห็นมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านวิ่งผ่านก็ฝากบอกให้เรียกรถบดให้ผมหน่อยครับนี่ เขาจะมาให้ไหม นี่เก็บงานแล้วก็เดินย่ำไว้ก่อนครับ อ๋อมาแล้วมาแล้ว ต้องฝากบอกไปกับชาวบ้านเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเมื่อกี้ <laughs> ไม่มีเบอร์โทรครับ ได้ข่าวว่าวันนี้ฝน แรงฝนจะหนักครับฝนจะแรง เลยเก็บงานไว้ก่อน ดูหนูทางนู้นหนูดำมืดเลยครับหนู โอ้ ใส่ speed เลยครับนี่ โหมด fast นี่ <laughs> โหมด fast เขาว่า ใส่โหมด fast ว่าไม่ได้ใส่ดันรางเนาะ <laughs> ก็ ช่วงนี้ก็เห็น เขากำลังฮิตที่อะไร ผมก็ไม่รู้จักเนาะ เห็นเขาฮิตอยู่ที่ รถแมคโคร speed เนาะ speed นี่ถ้าได้แบบนั้นไปได้เนาะ ผมยังไม่ได้ เข้าไปดูเลยว่าเขาทำยังไงครับ ไม่รู้ ว่าเขาทำยังไงยังไม่ได้ศึกษาดูครับ <laughs> ไอ้ที่ ช่วงนี้เขากำลังฮิตอยู่ รถบดมาแล้ว เป็นเจ้าแฮม HC 119เนาะ โอ้โยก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 ครับ เป็นเจ้าแฮม ไวจัดครับตัวเดิน <laughs> ไวจัด สงสัยจะหนักของเขาจริงๆครับนี่ มืดตึ๊บมืดตึ๊บนู่ มืดตึ๊บ สงสัยจะหนักของเขาจริงๆแหละดูไปแล้วนี่ เอาย้ำไว้ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัย ตรงนี้รอยรถเกรดมากรีดตากครับแต่ตอนไหนไม่รู้แล้วก็ เขาไม่มาเก็บงานครับ เราเดินผ่านมาเห็นเราก็ ปัดเรียบเนาะแล้วก็เดินย่ำ รถเกรดเขามากรีดตากเนาะแล้วเขาไม่มาเก็บงานไว้กี่วันแล้วนี่ น่าจะตกแรงครับวันนี้เห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละเนาะ มืดตึ๊บเลยเนาะมืดตึ๊บเลยเนาะ ฝั่งทางนี้ยังโล่งอยู่ <laughs> ฝั่งทางนี้ยังโล่งอยู่ยังไม่มืดเท่าไหร่ นี่อุปกรณ์หากินเราติดตัวตลอด ฟิชชิ่ง <laughs> อุปกรณ์หากินเราครับ นี่ ก็พอได้ไปตำน้ำพริกอยู่ครับวันละตัวสองตัว เอาย่ำไว้แล้วก็ค่อยให้รถบดมาเหยียบอีกรอบหนึ่งครับนี่ แฮม C อ๋อ HC ไม่ใช่ C HC 119รถบดสั่นสะเทือน ขนาด10ตัน11ตันนี่ ขนาด11ตันเนาะ โอ้ตรงนี้สงสัยจะต้องรื้อตากใหม่ครับนี่เดี๋ยวรอให้มีแดดก่อนเนาะ จะรื้อตากหน่อย ตอนนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจ แฮมนี่ สะเทือน นั่งอยู่ในรถยังสะเทือนเลยครับนี่โอ้ บดเก็บงาน นี่ตรงนี้เราก็ ควักเอาดิน แข็งชั้นล่างมาใช้เนาะแล้วเราก็เอาดิน ที่เราไม่ใช้กบหลุมให้เขาคืนครับนี่ เกือบเต็มแล้วครับ ดูสิ เมฆดำมืดมาเลยครับนี่ เมฆดำมืดมาเลย เอาบดแอบข้างหน่อยแอบข้างหน่อยกล้าแอบไหมครับ กล้าแอบหรือเปล่า ดูว่าจะกล้าแอบข้างหรือเปล่าครับน่าจะไม่กล้าแอบนี่ไม่บดข้างแล้ว ไม่กล้าเหยียบข้างครับนี่ ใจไม่ถึง <laughs> ไม่ว่ากันครับ ใจไม่ถึงก็ไม่ว่ากัน เอาที่ถนัดแล้วกันเนาะ ไม่กล้าเสี่ยง โอ้ดินติดเต็มแท็กเลย ไม่ได้แค่ออก เอาดูท่าทางฝนก่อนครับ คิดว่าจะมาแน่นอนแหละ มาแน่นอนครับ ดำขนาดนี้ ก็ดูท่าดูทางก่อน ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ